โอ้ยพัดลมดังจังเฮ้ย Shut up กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับที่กับผม Blackfrisk นะไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กจะเป็นผู้ใหญ่จะเป็นคนหรือจะเป็นควายคุณก็สามารถดูช่องผมได้นะครับสวัสดีครับจะมาเล่นเกม Roblox นะกับ map VR นะฮะก็ map VR โรงเรียนเปิดนะที่เขาอาจจะมีอัปเดตขึ้นมานิดหน่อยนะงำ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 โอเคก็อาจจะมีอัปเดตนิดหน่อยก็คือ map ที่ผมอยู่ไม่ใช่สิ map บ้าอะไรห้องที่ผมอยู่เนี่ยนะคุณผู้ชมจะเห็นว่านี่เห็นไหมเป็นห้องแบบห้องเรียนศิลปะนะฮะโอเคก่อนที่เริ่มคลิปนี้กันก็อย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้าใจไหมบอกให้กดติดตามนี่ทำไมไม่กดติดตามฮะเดี๋ยวก็ต่อยเลยฮะไม่กดติดตามทำไมไม่กดติดตามฮะ ทำไมไม่กดติดตามกดติดตามสักทีแค่กดปุ่มเดียวมันจะไปยากหรือไงฮะคลิปเนี่ยอุตส่าห์ลงให้ดูทำไมไม่ดูฮะทำไมไม่ดูฮะทำไมไม่ดูฮะแต่ก็เสยหน้าให้หมดเลยฮะไอ้พวกคนไม่ดีดูคลิปเดี๋ยวนี้เฮ้ยคลิปก็ลงทำไมไม่ดูฮะง่ายจะตายโอเคบ่นมากแล้วนะเราไปเล่นกันเลยดีกว่า <laughs> ดูซิว่าวันนี้จะมีอะไรแปลกใหม่หรือเปล่าและนี่ก็เป็น map เขาเรียก map อะไร อันนี้ก็เป็นห้องเรียนศิลปะที่เขาน่าจะเพิ่งอัปเดตมาใหม่หรือเปล่า หรือว่าเขามีนานแล้วแต่ผมลืมนะนี่ดูฮะมีโต๊ะคอมครับมีคอมแบบคอมแพงๆด้วยนะเป็นของ iPhone เอ้ยของ Apple นะ iPhone อะไรตรงนี้ก็มีสีแล้วก็มี fan art นะรูปๆหล่อๆอย่างนี้น่าจะเป็นของคนเจ้าของ map แน่เลยนะเท่าที่ผมดูเนี่ยเห็นไหมมีหน้าหล่อๆเขาติดเต็มไปหมดเลยนะ ไม่หล่อนะเราไปดูกันห้องนี้ก็ไม่มีอะไรนะห้องคอมเรียบๆนะผมอยู่อาคาร2นะเรียกว่าอาคาร2แล้วกันเพราะผมก็จำชื่ออาคารไม่ได้มันไม่มีชื่ออาคารนะ นี่อาคารที่มีห้องพยาบาลนะนี่ฝนก็ตกนะผมจำไม่ได้นะว่าตรงนี้มีต้นไม้หรือเปล่านะผมลืมไปแล้วไม่ได้เล่นเป็นเดือนเลยนะไปดูห้องเรียนที่คนเยอะๆกันดีกว่าว่าเขาทำอะไรกันผมจำได้ว่าตรงนี้ไม่มีหรือเปล่า <laughs> ตรงนี้มันเคยเป็นกำแพงใช่ไหมหรือผมคิดเองบางทีผมอาจจะคิดเองก็ได้นะฮะ หมากินไหม เอาไปให้เอาไหม ให้แล้วทำไมต่ออย่าเดินหนีสิเอ้าไปไหนอ่ะอุตส่าห์ให้โอ้โหอดเลยกินหนออุตส่าห์มาให้กินเองก็ได้งำงำงำกินไหม อ่ะ โตเกียวรู้จักไหมโตเกียวอ่ะเอาเข้าไปกินอร่อยเนี่ยมีอีกมีชานมไข่มุกอ่ะกินเข้าไปกินเข้าไปนอกจากขามุกคืออะไรวะก็ยังมีเขาเรียกว่าอะไรนะมากะลองเอาไม่กินแล้วเหรอมากะลองอ่ะดีจะตายนี่ <laughs> ไม่กินหรอมากะลองทำไมไม่กินทำไมไม่กินมากะลองฮะนี่มันน้ำใจนะรู้ไหมนี่กินเข้าไปกินเข้าไป อร่อยดีมากนี่ตอนนี้ก็ยังมีดังโงกนะที่ผมไปซื้อมาจากร้านแถวหน้าปากซอยนะโอเคแถวนี้มันอันตรายนะเราไปที่อื่นดีกว่านั่นไงแม่สาวที่ไหนก็ไม่รู้ยืนตากสายฝนอยู่คุณผู้หญิงสนใจกินชานมไหมฮะ <laughs> อร่อยละสิเห็นไหมชานมอย่าลืมไปซื้อนะร้านแถวหน้าปากซอยไปละ ก็ยัง ไม่มีอะไรเปลี่ยนเท่าไหร่เอ๊ะตรงนี้คืออะไรอ่ะจำได้ว่าตรงนี้ไม่มีนี่นะ เหมือนเป็นแบบอะไรเหมือนเป็นเวทีอะไรสักอย่างนะก็เป็นเวทีเล็กๆนะเดี๋ยวไว้ตอนปิดคลิปมาปิดตรงนี้ดีกว่ามีที่ปิดคลิปละหมบไปนู่นแล้ว เราไปแปลงร่างเป็นหมบดีกว่า นี่อุ้ย ตกใจ เขามาทำอะไรกันนี่ เอ๊ะเขาไปไหนอ่ะ เอ๊ะตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ ผมไม่เคยมาก่อนนะคุณผู้ชมแล้วคุณผู้หญิงคนเมื่อกี้เขาไปไหนแล้วอ่ะ เขาอยู่นู่น โอ้ตรงนี้ผมไม่เคยมาเลยนะไม่รู้ว่าคืออะไร เหมือนเป็นแบบมุมแคบๆนะที่มี ตู้เย็นของเก่าๆโอเคแวะมา <laughs> แหมมาแวะถ้าเลยเห็นเขาเดินเข้ามาก็สงสัยเนาะยิ่งเป็นคนขี้สงสัยอยู่ตรงนี้นะแหมเดินมาคนเดียวก็เปลี่ยวๆเหมือนกันนะเหงาๆนะบางทีผีหลอกไม่รู้นะเฮ้ยอะไรแบบอ๋อจักรยานใจเอ๊ะอะไรอ่ะตรงเนี้ย คุณผู้ชมผมจำได้ว่าตรงนี้ไม่มีนี่นา ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะบ้านสร้างไม่เสร็จเหรอตึกสร้างไม่เสร็จหรือไงก็เป็นตึกร้างๆนะฮะไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่าตรงนี้ก็ปิดด้วยนะเมื่อก่อนตรงนี้ลงได้ผมจำไม่ได้แล้วจำอะไรไม่ได้เลยไม่เคยจำอะไรได้หรอกลืมไง หมบมากมายหมาหมบหมากบเป็นหมบหมบนี่ไงหมบสวัสดีหมบหมบเหรอฮะหมบเหรอ หมบเหรอฮะ หมบหมบใช่ไหมฮะหมบเหรอฮะหมบ หมบหมบหมบให้อาหารหมบอันนี้ไงให้อาหารหมบแล้วทำไมให้อาหารหมบแล้วตัวกระเด็นวะเนี่ย เอ้ยทำไมตัวลอยล่ะอิ อิ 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 เอาเมานี่อ่ะให้อ่ะงำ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 โอ้ยแล้วขาเป็นไรเนี่ย ขาพิการอ่ะงำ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  อ่ะงำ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 เอาเด่นไปนู่นเลยแหมทำดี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 อ่ะนี่ฉันมีนี่ชานมไข่มุกเอาไหมเนี่ยกินเข้าไป อร่อยละสิหมบกินชานมไข่มุกเอาไปเอาไปฮะไม่ต้องใส่นะให้ฟรีให้ฟรีเอาไปนี่เอาไปปุ๊บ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  โอ้ยชนโต๊ะเลยใครมันวางโต๊ะไว้แถวนี้วะเนี่ย ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรน่ารักดีน่ารักดีนะ นั่นโดดโดดโดด อะไรวะเนี่ย อะไร อย่าให้เป็นเพื่อนเนอะแปลงร่าง อุ้ยทำไมผม นี่ไง แปลงร่างละ เอา เอ๊ะเดี๋ยวทำไมผมรู้สึกผมเดินไม่ได้เดี๋ยวผมปรับ control ก่อนนะให้เป็น teleport แล้วผมจะขึ้นไปได้ไหมเนี่ยเฮ้ยคุณผู้ชมผมขึ้นไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมอ้าวเจริญละคุณผู้ชมครับผม <laughs> ขึ้นไม่ได้ครับคุณผู้ชมคือผมปรับอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้เอาเบเฮ้ยเอาติดเอาติดเลยเอาไม่น่ามา เอาตายติด <laughs> ติดเดี๋ยวคุณผู้ชมผมออกไม่ได้เดี๋ยวผมลอง reset ตัวก่อนนะ reset เดี๋ยว มันออกไม่ได้ช่วยด้วย ใครก็ได้พวกนายช่วยทีฉันออกไม่ได้ฉันไม่น่ามาหยิบเลยฉันออกไม่ได้โอ้ผมว่าผมน่าจะต้องรีเกมนะผมกดไม่ได้เลยนะ controller ผมกดไม่ติดเลยนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ เนี่ย กด reset character ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องรีเกมนะโอเครีเกมก็ได้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าคุณมี VR อย่าเป็นหมบนะฮะ <laughs> ไม่งั้นคุณจะชิบหายบั๊กแบบผมนะ คือผมบั๊กแบบขึ้นมาอยู่บนนี้ได้ไงวะเนี่ยว้าวหวัดดีคนมี VR หวัดดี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 คนมี VR หวัดดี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  โอ๊ยโอ้โหพังอีกแล้ว VR กู เฮ้ยลูบหัวเลยลูบหัวเลยนะลูบหัวเลย มาหาของกินกันเถอะ ไม่มาเหรอ มาไหม มาไหม เอานิ่งไปไหม ไปไหมไปข้างนอกเอ้ามา อ่ะ เอาไม่มาเอาไม่มาก็ไม่เป็นไรโอเคโชคดีนะ ไปละเรามาหาขนมกินกันดีกว่าเมื่อกี้หลุดแล้วขนมหายนี่กดหยิบมาหรือยังอ้าวหายไปไหนวะกดมันกดหยิบขึ้นมายังไงนะผมลืมไปละ ขึ้น หรือผมยังไม่ได้หยิบวะชานม มากระลองอะไรเอามา เอ๊ะทำไมขนมไม่ขึ้นกดลงเป็นกระโดดนะ ทำไม ของไม่เข้ามือ เอ๊ะหรือว่าผมบั๊กอีกแล้วเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ติดเสาติดเสาขนม ขนม ขอโตเกียวหนึ่งที่ ไม่เอาเบคอนไม่เอาเบคอนเข้าใจไหมขอหนึบขอหนึบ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 อะไรขอโตเกียว คือผมหยิบไม่ได้หรือว่ายังไงเนี่ยอันนี้ไงเอ้าได้แล้วลืมไปมันกดตรงนี้ ลืมเองด้วยนะว่าไงคุณผู้หญิงสนใจกิน โตเกียวไหม อ่ะให้ อ่ะอ้าม นางโง่ไหมอ้ามอ้ามอร่อยอ่ะชานมไหมชานมเอาชานมอ่ะอ้ามอ้ามอ้าม อ้ามมากระลองไหมมากระลองอ่ะอ้าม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  เดี๋ยวไปเอาโตเกียวเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวไปเอาเลก่อนดีกว่า เล แล้วคือผมอยากจะบอกว่าเดินเร็วมากเลยนะเดินเร็วเร็ว เดินเร็วเร็วนะ <laughs> เดินเร็วเหลือเกิน นี่เซเว่นอีเลเว่น ประตูเปิดไม่เดินทะลุ หยิบ หยิบ หยิบหยิบหรือยังเนี่ย นี่ไง โรลิโตส เลอยากได้เล เลคลาสสิก อ๋อช่างมันแล้วกัน ช่างมันช่างมันอ๋อนี่ไงเล ไงได้เลละ ได้เล โอ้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  มีพนักงานไหมครับมีพนักงานไหม มีพนักงานไหมฮะ นี่คืออะไรอ่ะสีสีพนักงานเอาพนักงานไปนู่นแล้วโอเคงั้นแสดงว่าผมไม่ต้องจ่ายตังค์ใช่ไหมพนักงาน เอออ๋อพนักงานเอาอะไรครับคุณผู้หญิงให้ ไปนั่นอร่อย อร่อยโอ้โหกินอร่อยมากเลยเหลี่ยมๆเนี่ย ไปดีกว่า เปิด จงเปิด เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรแบบๆขาทะลุได้ไง ทำไมไอ้หนุ่มคนนั้นนี่นะไอ้หนุ่ม ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยอะไร อร่อยเหาะ <laughs> อร่อยเอาโดดเลยเป็นไงอร่อยเหาะไหมสนใจไหม อร่อย <laughs> อร่อยเหาะ เหาะไปเลย เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ใครใครไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จำผิดคนแล้วจำผิดคนแล้วเราไม่ใช่เราไม่ใช่คนนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ใช่นะเราไม่เกี่ยวเราไม่ใช่คนคนนั้นนี่ซดมาม่าเลยซดฮะมาม่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ราเมงราเมง ราเมงเขาก็อร่อยดีเหมือนกันนะ ว่าไงนุ๊บ ให้ เอาไหม โย โยซับ what's up อร่อยไหมอร่อยใช่ไหมล่ะฮะอร่อยงั้นเอาไปว่าสำหรับวันนี้ผม Blackfrisk ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะเมื่อย กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยสำหรับวันนี้ผมไปแล้วจ้าบ๊ายบายเจอกันชาติหน้ากดไลค์กดติดตามด้วยล่ะบอกแล้วนะบอกหลายรอบแล้วนะอย่าลืมมาดูคลิปด้วยล่ะฮะเข้าใจไหมดีมาก ไปละ